สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ หนูชื่อน้องบุญโฮมนะคะ เด็กอ้วนค่ะ วันนี้เด็กอ้วนเข้ามาเล่นในอุโมงค์นะคะ เล่นไปเล่นมาน้องก็หลับเลยในอุโมงค์เลยนะคะ แล้วก็อันนี้พี่บุญทวีนะคะ พี่บุญทวีหลังจากที่ อ่า ช่วง อ่า ช่วงบ่ายได้กินอาหารแล้วนะคะ ก็หาที่นอนกันนะคะ อันนี้ค่ะ น้องบุญ บุญตานะคะ อ่า อากาศดีค่ะ แม่น้อยก็เลยเอาน้องบุญตามาใส่เสื้อผ้ามา อ่า ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมความน่ารักของน้องนะคะ คือน้องไม่งอแงนะคะ น้องก็ใส่ให้แม่น้อยจะแบบ ถ้าเราไม่ถอดให้ก็คือเขาก็ไม่ถอดเองนะคะ เขาก็จะใส่อยู่อย่างนั้นนะคะ ถ้าตัวไหนหลวมก็คือ เอ่อ หลุดได้ค่ะ แต่ว่าถ้าตัวไหนพอดีกับเขา เอ่อ อย่างเช่นแม่น้อยเอาหนังยางรัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็โอเคนะคะค่ะ วันนี้เด็กๆก็กินอาหารอิ่มพักผ่อนแม่น้อยทำความสะอาดให้แล้วก็เขาก็จะมี มีชั้นสองก็ขึ้นมาเล่นหยอกล้อกันบนชั้นสองนะคะ ก็มีความสุขมากนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เด็กๆที่บ้านสามบุญนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเขาไม่ได้กินไผ่หรือว่าไม่ได้กินขนมก็จะให้เขาเล่นกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ ก็เป็นการที่เข้ามาเล่นแล้วก็ให้เด็กๆได้พักผ่อนด้วยอย่างนี้ได้เล่นกับแม่ด้วยอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้องบุญวาดนะคะ วันนี้ก็มีฝนตกปรอยๆนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงนะคะนะคะ ก็คือเด็กๆนะคะ ก็แม่ แม่น้อยก็มาอัปเดตให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ว่าเด็กๆที่บ้านสามบุญเป็นอย่างไรบ้าง อยู่กันแบบไหนนี่แหละค่ะ หลังช่วงบ่ายๆเนี่ยค่ะ จะ จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ เวลาแม่น้อยเข้ามาเล่นด้วยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มีนี่น้องบุญทองนะคะ น้องบุญทองนอนเปลค่ะ ชอบมากนะคะ น้องบุญทองค่ะ นอนขดอยู่ เขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะเขาพักผ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องอะไรเนี่ย น้องบุญพาเหรอคะ โอ้ อันนี้น้องบุญโฮมค่ะ น้องบุญโฮม น้องบุญโฮมนอนหลับนะคะ มา มาฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องบุญ บุญส่งนะคะ พี่บุญส่งของเราค่ะ พี่บุญส่งนะคะ นอนใน คอนโดนะคะ ดูดูค่ะ เด็กๆก็มาหยอกกัน กินเล่นกันเหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะมากินน้ำนะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ